ไม่เห็นแก้วลงเล่นกีฬา <laughs> ลงดิ แต่ว่าคือเหมือนกับว่าเราอะคุยกันว่าใครอยากเล่นอะไรใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ก็ถามว่าใครอยากเล่นอะไร แล้วเหมือนทุกอันอะมันจะมีคนที่อยากลงอยู่แล้ว ทุกอันอะก็จะมีแบบทุกคนคนที่อะกีฬาที่แบบคนอยากเล่นอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะถามกันว่าเออใครอยากเล่นนี้ไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกอะแก้วลงเอิมอะไรนะ วิ่งโกโกวากับกับปั่นจักรยาน แล้วทีนี้เราอะไปลองนั่งดูแล้วเราเล่นไม่เป็น เราก็เลยถามว่าเออมีใครเล่นเป็นไหมมันจะได้มีประโยชน์กับสีของเรามากกว่าอะไรเงี้ย คือแก้วอะคุย ที่แก้วคุยในห้องอะคือแบบถ้าใครลงไม่ลงอันไหน ลงอันไหนไม่เต็มอะเดี๋ยวแก้วเล่นเองอะไรเงี้ย ที่ตอนแรกแบบจะเป็นโกฟุตซอลด้วยเพราะตอนแรกเหมือนฟุตซอลมันไม่เต็มไง แต่ตอนแรกแก้วลงจักรยานไปแล้ว เราก็คุยกันว่าแบบเออมีใครเล่นเป็นไหมคือมันจะได้แบบทำมันมีประโยชน์ต่อสีของเรามากกว่า เพราะว่าแบบ คือแก้วเล่นไม่เป็นลงไปมันก็เออมันจะเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วน้องเหมยก็บอกว่าเออน้องเหมยเล่นเป็นงั้นอ่ะน้องเหมยงั้นน้องเหมยเล่นอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าชนะแน่ๆเพราะว่าเอาจริงๆป้าคือเราอะหวังกับเกมแรกกับเกมที่สองมา เพราะว่าเรารู้สึกว่าเกมอื่นอะเราสู้ทีมอื่นไม่ได้อยู่แล้วแบบชักเขยอแชร์บอลอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมเรามันมีแต่คนตัวเล็กๆอะเราก็แบบเล่นกีฬาก็ไม่ค่อยเป็นด้วย เราก็เลยคิดว่าเออ ถ้าเกมแรกกับเกมที่สองเราชนะ มันก็น่าจะพอมีหวังนะอะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบอยากได้คนที่เล่นเป็นไปเล่นอะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยให้น้องเหมยลงไปเล่น แล้วก็สรุปก็ได้ที่หนึ่งใช่ไหม อืม ไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ พอเกมอื่นเออมันมีคนลงเล่นครบแล้วแก้วก็เลยไม่ได้เล่นแบบ อย่างชักกะเยอะก็ถามแบบมิโอริจะแบบให้แทนไหมอะไรเงี้ยแบบมิโอเอ้ยไหวอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ได้เล่นแล้วทีนี้พอมาฟุตซอลแบบแชร์บอลอะอะคนอยากเล่นเยอะ แต่พอฟุตซอลตอนแรกอะแก้วบอกว่าถ้าคนขาดเดี๋ยวแบบพี่เป็นโกเองอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเออพอสุดท้ายคนครบก็เลยไม่เล่นเล่นอะไรเลยไดโนเสาร์ก็คนลงเล่นครบแล้วอะไรอย่างงี้อืม <laughs> เหมือนนึกว่าขับมอเตอร์ไซค์เร็วมากใช่น้องแบบมาชิวๆเลย